โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft Command Block นะครับสำหรับ recommend ในตอนแรกนะผม ก็มีคนขอเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับผมพอดี ว่างช้าไปหน่อยนะ <laughs> โอเค ก็บอกว่า พิมพ์ game mode 1ใน command block สีม่วงนะครับผมเนี่ยก็คือ command block สีม่วงเนาะ ถ้าแบบมีทำให้มีใครทำให้เราเป็น game mode 0เนี่ยมันจะกลายเป็น game mode 1อัตโนมัติก็ไม่ยากนะ ก็แค่ วาง command block ลงไปนะผมปุ๊บ แล้วก็ใส่เป็นว่า game mode 1หรือจะใส่เป็น game mode C ก็ได้ C ก็คือ creative แล้วก็ใส่เป็นชื่อตัวเอง ย้ำว่าต้องเป็นชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับ ใส่เป็นชื่อตัวเอง ผมก็เป็น player นี่แหละ ก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะใส่เป็นชื่อเนาะ ชื่อตัวเองในเกมคืออะไร คือใส่ ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น always active เนาะ ส่วน block type ให้เป็น repeat ให้เป็นบล็อกสีม่วงแบบนี้ ก็แค่นี้นะผม มันจะทำงาน มันจะรันตลอดเวลาเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไปทำให้เราเป็น game mode 0อีกเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับ แบบง่ายมาก เนาะ ก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ยากนะ แค่เปลี่ยนจาก @p เนี่ย คือ @p ก็คือ player ที่อยู่ใกล้ๆ command block นะ @p เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆเนาะ แล้วก็ @a @a คืออะไร @a ก็คือ player ทั้งหมดนะครับ ก็มี2อย่างที่เราจะแบบเลือกใช้เนาะ ถ้าเกิดแบบ อยากให้มันเจาะจงว่าแค่เป็นเราเท่านั้นนะก็ใส่เป็นชื่อตัวเองแบบ ใส่เป็นชื่อตัวเองลงไปแล้วเนาะ ก็มันจะแบบแค่เจาะจงเฉพาะเราคนเดียวนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็ง่ายๆ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย